สวัสดีพี่น้องครับผมทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับตอนนี้อยู่กับบ่าวเบิร์ดนะคลีนะพี่น้องเด้อเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเดี๋ยวก่อนสิไปหนามาหลังขออนุญาตปักหมุดลิงก์ขายบัตรจองตั๋วกลุ่มปิดมื้อแลงนี่มีไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดยังบ่ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมตอนนี้ปักหมุดให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมทักทายแม่ๆทางบ้านทุกๆคนนะจ้าใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเอาพี่น้องครับผมคืนนี้หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับทำการแสดงอยู่ที่งานงิ้วท่าพระพี่น้องครับผมเวทีเขาตั้งอยู่หน้าลานสถานีรถไฟเลยนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นพี่น้องครับผมงานงิ้วท่าพระเด้อพี่น้องเด้อคืนนี้หน้างานชมฟรีนะครับผมตอนนี้บรรยากาศด้านบนเวทีพี่ๆทีม ทีมฉากทีมไฟพี่น้องครับผมทีมจอทุกๆแผนกตอนนี้เขากำลัง เร่งรีบนะครับผมติดตั้งอุปกรณ์อยู่ทักทายแม่ๆทางบ้านนะจ๊ะวันนี้การแสดงเต็มรูปแบบเหมือนเดิมนะครับผม คืนนี้ทำการแสดงเต็มรูปแบบเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะพี่น้องเนาะสถานการณ์มื้อนี้เนาะครับผม พายุเข้ามื้อนี้พี่น้องครับผมสถานการณ์วันนี้ก็ เอาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศหลังงานเฮา มื้อนี้อยากให้พี่น้องเห็นเบื้องหลังการทำงานของแดนเซอร์ศิลปินพี่น้องชีวิตหมอลองหมอลำเนาะครับผมมื้อนี้มีกลุ่มปิดเด้อพี่น้องผู้ใดยังบ่ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับผมไลฟ์สดกลุ่มปิดคืนนี้ถึงฝนสิตกพายุเข้าปานใดพี่น้องการแสดงเฮากับบ่ตัดลดทอนเด้อพี่น้องเด้อการแสดงเต็มรูปแบบเหมือนเดิมนะครับผมทักทายแม่ๆทางบ้านนะครับผมสวัสดีพี่น้องเด้อนี่แดนเซอร์เฮากำลังมาขนเอาลังพี่น้อง มาดูวันนี้จะพามาดูเบื้องหลังแบบเรียลไทม์กันทุกคนเบื้องหลังชีวิตแดนเซอร์ศิลปินแต่ละมือแต่ละ day พี่น้องเบื้องพี่น้องเบื้องบรรยากาศหลังฮ้านเฮามื้อนี่เป็นยังไงนี่คือได้ขนสุดออกมานี่ <laughs> หลากล่างบ่ได้ติ อ่าหลากล่างบ่ได้เอาเบื้องพี่น้องเบื้องทางนี่ปะนี่ ไปได้ทางนี่ ต้องการต้องการรถไถต้องการรถไถพี่น้องเบื้องบรรยากาศหลังบ้านเฮาพี่น้องเอาแม่นของไผนี่ <laughs> ของผู้ใดนี่พี่น้อง คือมาฆ่ายุงสิศาสตร์ศาสตร์คอยยุใส่สิบเอ็ดจองที่ คอยหาสาธุ พี่น้องเมื่อแรงผู้ใดมาขันมีเก้าอี้ปิกนิกเก่ามานำเด้อพี่น้องเก้าอี้ปิกนิกมีโฮมมีหยังเก่ามาพี่น้องนางง่ายมือชมฟรีเด้อ มาดูด้วยกันนะคะผมมาเบิ่งพี่น้องคือนี่เฮาการแสดงเฮาเต็มรูปแบบบ่ลดบ่หยังพี่น้องบ่ตัดท่อนบ่หยังพี่น้อง การแสดงเต็มรูปแบบเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้พายุคันกีเข้าวันแรก วันนี้พายุเข้าขั้นกี่เข้าเมื่อแรกพี่น้องครับผม เนาะมื้อนี้สถานการณ์ ฟ้าฝนอาจจะบ่เป็นใจปานใดพี่น้องแต่ว่าการแสดงเขาเต็มรูปแบบเพื่อเก่าด้วยพี่น้องครับผมมีและสดกลุ่มปิดด้วยแม่แม่จ๋าอย่าลืมจิ้มลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทปักหมุดให้เราเรียบร้อยเบื้องพี่น้องตอนนี้แดนเซอร์เข้ามาเอาถาล่างพี่น้อง มาถาเอาล่างไปยังไงมื้อนี่
แม่ค่ะมื่อนี้อากาศดีมากเลยค่ะอากาศฝนโปรยปลายเป็นบางแห่งค่ะและนะคะยุได้ค่ะตกค่ะเจ้าเลยคือเก่านะคะ
<laughs> เออ <laughs> เออเลยคือเก่าเด้อ
แม่ค่ะ
บ่หยุดเด้อหมอลำเสียงหกฝนตกกับบ่เศร้า เสียงวิหกบ่ตก ถึงฝนสิตกกับบ่เศร้าคือเก่าพี่น้องอยู่ใส่ครับวันนี้อยู่ที่งานงิ้วท่าพระนะครับผมงานงิ้วท่าพระอยู่ตรงสถานีรถไฟท่าพระนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมวันนี้หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรการแสดงเต็มรูปแบบเด้อมื้อนี้บ่ตัดบ่ทอนบ่หยังพี่น้องเต็มรูปแบบเต็มโชว์คือเก่าพี่น้องม่วนซื่นเด้อพี่น้องวันนี้หนึ่งทุ่มถึงตีหนึ่งนะครับผมเวลามีจำกัดพี่น้องมาหนาหาหนาเวทีหนางานชมฟรีเด้อเอาภาพมาเบิ่งกับข้าวคั่วมื้อนี้ได้หยังเนาะกับข้าวคั่ว แกงหน่อไม้ส้มพี่น้องมื้อนี้กับข้าวคั่วแกงหน่อไม้ส้มแฉะบ่เนาะมื้อนี้มื้อนี้ก็บ่แฉะปานใดครับมื้อนี้น้ำมื้อนี้บ่แฉะปานใดดอกพี่น้อง <laughs> ยังก็แม่
บ่คอยแฉะ
บ่ค่อยแฉะ
บ่คอยบ่คอยแฉะค่ะ
<laughs> บ่ค่อยแฉะ
มาเลยค่ะพี่น้องค่ะ
<laughs> บ่เจือน <laughs> เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนค่ะสู้ๆทีมงานพากันดูแลสุขภาพนะเว้ยทีมงานทุกคนขอบพระคุณหลายๆครับผมเป็นไงพอมื้อนี้รีวิวงานรีวิวเนี่ยมื้อนี้
อ่ามื้อนี้กะ
อ่า
โอเค พี่น้องผู้ใดมากกะอ่าเน้นย้ำนิดนึงว่ารองเท้าบูท
ว่า รองเท้าบูท มื้อนี้ทีมทีมอ่ะ
ทีมรองเท้าบูทนะทุกคนมาดูหมอลำเสียงหยกวันนี้
ทีมรองเท้าบูท ทีมรองเท้าบูท
ที่ท่าพระ
ครับ
ทีมใส่รองเท้าบูททุกท่านนะครับเป็นห่วงนะครับ
จ้า เป็นห่วง
แต่ว่าสนุกแน่นอนครับ
สนุกคือเก่า
เปียกที่ตมครับ
<laughs> สุดๆแล้วจ้าใจซอยสวัสดีจ้าลูกเบิร์ดสวัสดีคุณแม่นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมอ้าวพี่น้องผู้ใดนี่เอามือนี้จะให้บอสน้อยรีวิวเป็นไงบ้างครับวันนี้
โอ้วันนี้บรรยากาศดีมาก
<laughs> บรรยากาศดีมากชอบเลย
love love
love love บอกบอกแม่แม่หน่อยลูกให้เอารองเท้าบูทมาด้วยนะคืนนี้
ซื้อรองเท้าบูทมาด้วยนะคะซื้อ
<laughs>
ถ้าแม่แม่มีใจก็ซื้อรองเท้าบูทมาเผื่อหมอลำด้วยนะคะ
รองเท้าบูทนะพี่น้องมีไงเที่ยวไหนมาขี้ตมลึกวะครับขี้ตมก็บ่ลึกปานใดพี่น้องแต่ว่าจมตีนเลยครับผม <laughs> จมตุ้มมองเลยเด้อมื้อนี้
ไปยืนตรงนั้น
อะไรนะคะ
ลองไปยืนตรงนั้นดู
โอ้น่าจะไม่ไหวแล้วค่ะลูก โคราชฝนตกเหมือนมืดตั้งแต่เช้าพายุเข้าผมมื้อนี้แม่พี่น้องวันนี้พายุเพิ่งเข้านะครับผมพายุแบบอะไรนะคันกีเหรอวันนี้ มีไงทีวันไหนยี่สิบเอ็ดครับผมอืม สบายช่วยชีวิตจ้ะ
พี่คิดผิดคิดถูกไม่รู้ว่าพี่มา
เออเจอกันจ้าห่างจากบ้านห้ากิโลสู้ๆขอบพระคุณหลายๆครับผมเอาวันนี้มีกลุ่มปิดด้วยนะครับผม <laughs> เอาเลยนี่แหละพี่น้องบรรยากาศหลังหาดหลังเวทีเฮา ดูๆศิลปินรถบัสเฮามาหอนแล้วเจอกันเด้อพี่น้องท่าพระพี่น้องอำเภอเมืองขอนแก่นสอดแจ้งบ่จ้าถึงตีหนึ่งครับผมวันนี้หนึ่งทุ่มถึงตีหนึ่งนะครับผมเบิ้งพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ้งบรรยากาศแบบสดๆเลยหลังเวทีเฮาเมื่อนี้เนาะพี่น้องเนาะรับมือกันทั่วประเทศนะครับผมกำลังใจให้สุขุสุขคนเด้อทุกๆวงนะครับผมพี่น้องศิลปินหมอลำเฮาที่มีงานการแสดงมื้อนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมระวังฝนฟ้าพายุแต่ว่าเสียงวิหคบ่ยกเลิกเด้อพี่น้องเต็มรูปแบบเหมือนเดิมนะจ๊ะผมนะจ๊ะพนักงานอยู่ท่าพระพี่น้องอำเภอเมืองขอนแก่นเด้ออยู่ที่หน้าลานสถานีรถไฟท่าพระอำเภอเมืองขอนแก่นเลยนะครับทุกคนอยู่ที่หน้าลานรถไฟเลยเด้อพี่น้อง มันแฉะเลยลูกมันมันไม่ค่อยแฉะปานใดนะครับผมแต่ว่ามันเป็นบวกเลยพี่น้อง นี่อันนี้เป็นเต้นรวมของพี่ๆอ่าแดนเซอร์นะครับผม เป็นไงแม่วันนี้
ไม่เลิศเลย
ทำไมถึงว่าแบบนั้น
มัน หึม
<laughs> มันเฮิม
มันหึมมันจืดมันเจือด
เออเออ
อืมมันคิดตมคิดคิดตมคิดเพ่งคิดเบิด
เออเออท่าพระบ่ครับแม่นครับผมท่าพระเด้อครับผมสถานีรถไฟท่าพระเลยนะครับผมเอามาหยังทางนั้น ไปยังกับบางสัน <laughs> จืน ดอท คอม ตลกเสียงอีสานจืน ดอท คอม ระวังไฟด้วยเด้อครับครับผมท่าพระเด้อพี่น้องสวัสดีจ้าลูกเบิร์ดสวัสดีนะครับผมโคราชพายุเข้าเจ็ดแปดเก้าคือจะหนาวครับแม่นครับตอนนี้พี่น้องพายุเขาเนาะพี่น้องเนาะพายุอาคันกีนะครับผมเข้าวันนี้คันพายุคันกี พายุคันกีฝนหยุดยังครับฝนหยุดแล้วทุกคนพี่น้องฝนเศร้าแล้วเด้อพี่น้องเอาพี่น้องอันอันนี้หัวพักหัวหยาผู้ใดอยู่แถวๆละอันสถานีรถไฟท่าพระกสิเปลี่ยนแปลนแน่จักหน่อยมื้อนี้หมอลำเฮาหักมาห้องหมดเหรอพี่น้อง หมอลำเฮาก็หักมาห้องพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ นี่พี่น้องอ่ะบอกพี่น้องไว้ก่อนเด้อผู้ใดปลูกผักเกษตรต้นหมอกต้นไม้แถวแถวสถานีรถไฟท่าพระมื้อนี้กสิฮักสิหยังแน่แต่แต่แต่ถามมันเกิดไหมเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ลูกๆเฮากะขออนุญาต <laughs> เฮากะขออนุญาตหักมาห้องไต่เวทีจักหน่อยก่อนพี่น้องพุ่นน่ะ บ่ได้เว้าเล่นเด้อพี่น้อง บ่ได้เว้าเล่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอานี่เอาพี่น้องเบิ่งตีนแอดมินโหลดนี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งบาวเบิร์ดโหลดพี่น้องเบิ่งทางพุ่น เอาสู่สู่ซอยกันล่ะพี่น้องมื้อนี้ จะได้ห้องก็ได้มาฮอดล่ะพี่น้อง บ่สู้กับบ่ได้หรอกพี่น้องสู้ซอยกันซะมื้อนี้ให้มันจบๆเนาะพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องผู้ใดที่มาบ่ฮอดจอบบ่